สวัสดีท่านอาจารย์
师父好，
ตอนนี้ในท้องตลาดนิยมดื่มชาดอกไม้
现在市面上非常流行喝花茶，
นำกลีบดอกไม้ใส่ลงในชาแล้วดื่ม
将花瓣加入茶中一起饮用，
การดื่มแบบนี้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหรือเปล่า
这样喝对身体有所帮助吗？
真正比较科学的这个所谓
พฤติกรรมการดื่มชา ตามหลักแล้ว
喝茶的行为呢，一般来说就是我们日常
โดยทั่วไปในชีวิตประจำวันเราจะดื่มน้ำชาที่ชงแต่ใบชาเพียวๆเช่นเราอยากให้ชาที่เราดื่มหวานขึ้นนิดหน่อย
是纯茶叶。有时候我们是希望说我喝的这个茶叶本身变甜一点，一般就是放糖。
ปกติก็ใส่น้ำตาลเข้าไป
假设我不想放糖，也有人放水果。
สมมุติเราไม่อยากใส่น้ำตาลก็มีบางคนใส่ผลไม้เข้าไปเหมือนกัน
假设说我还不想放水果呢，
สมมติไม่อยากใส่ผลไม้ลงไปอีกก็สามารถเลือกดอกไม้ต่างๆได้
我也可以选择不同的花朵。开花通常都是夏天，
ดอกไม้มักจะบานในฤดูร้อนก็เหมือนผลไม้
就像水果一样，它通常会有一种清心、
มักมีสรรพคุณช่วยดับไฟหัวใจ
明目、
บำรุงสายตาดับความร้อนระบายตับเป็นต้น
败火、疏肝等等这些功能的。所以在
ฉะนั้นในใบชา
茶叶之中，加一点
เมื่อใส่พืชต่างชนิดกันเข้าไป
不同的植物，就会产生相关的一些
ก็จะเกิดสรรพคุณต่อร่างกาย
健康的作用。比如说加了玫瑰，
เช่นใส่ดอกกุหลาบลงไป โดยเฉพาะผู้หญิงดื่มจะค่อนข้างดี
尤其是女生喝比较好，
จะช่วยบำรุงเลือดเสริมความงามเพิ่มพลังชีเป็นต้น
可能会比较补血、养颜、补气等等的。
ใส่ดอกมะลิแห้ง
放上烤干的茉莉花，
เป็นดอกมะลิดอกเล็กๆที่มีสีขาวจริงๆ
是真正白色的小茉莉花的花朵。这个茉莉花这个花朵进行熏烤之后呢，
ดอกมะลินี้ หลังจากรมควันอบแห้งแล้ว
它有一种香甜的味道，
มันจะมีรสชาติหอมหวาน
所以和茶叶的那个甘苦的感觉配在一起之后，变成这个茶叶就有了
เมื่อจับคู่กับความหวานชุ่มคอของใบชา ใบชาก็จะมีรสที่หอมหวานจากดอกไม้
花香甜的味道，使人乐意喝。
ทำให้คนดื่มอย่างมีความสุข
加什么样的花
ส่วนจะใส่ดอกไม้แบบไหนถึงจะสมเหตุสมผลนั้น
为合理，你需要去查看一下，
คุณต้องไปศึกษาดู
不要盲目的光注重说
อย่าให้ความสนใจแบบมัวๆ
你嘴巴喜欢哪一种口味而喝。
หรือดื่มตามที่รสปากของคุณชอบ
尤其是女生，你每个月的生理期
โดยเฉพาะสุภาพสตรี ช่วงประจำเดือน
这个期间你就不能喝
ในช่วงนี้ คุณจะไม่สามารถดื่มดอกไม้ที่เป็นธาตุค่อนข้างเย็นได้
有点凉性的这种花呀。但是我相信很多人在喝的时候
แต่อาจารย์เชื่อว่าเวลาที่คนส่วนใหญ่ดื่ม
并没有多看，
ไม่ได้ดูอะไรมาก
凡是能够进嘴的东西，
ของทุกอย่างที่เอาเข้าปากได้ คุณต้องทำความเข้าใจว่า
你都要去了解到它
มันตรงกับความต้องการของคุณในตอนนี้หรือไม่
是不是符合你此时此刻。
ฝึกกายบ่มใจใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี
修身养性，健康生活，
ไม่หยุดที่จะเรียนรู้
还要不断学习。